เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีจัดงานเลี้ยงอำลาชีวิตราชการให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในโอกาสเกษียณอายุราชการภายใต้ชื่องานงานรักผูกพันสัญญาใจ
ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดจันทบุรีประชุมชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประกาศอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือตามแนวนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาฝีมือแรงงาน
เกิดอุบัติเหตุรถหกล้อส่งเครื่องดื่มชูกำลังชนท้ายรถขนขยะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวส่งผลให้มีผู้ติดอยู่ภายในรถสามคนอาการสาหัสและบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามข่าวภาคค่ำจากทีมข่าว CTV จันทบุรีประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีค่ะได้จัดงานเลี้ยงอำลาชีวิตราชการให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในโอกาสที่เกษียณอายุราชการภายใต้ชื่องานงานรักผูกพันสัญญาใจค่ะ ค่ำวันนี้ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทนายธีรเทพศรียพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางชุลีศรียพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวแสดงความรู้สึกจากใจตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดและตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความสามารถและได้กล่าวขอบคุณรองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านข้าราชการหัวหน้าส่วนที่ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเสมอมา ภายในงานมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีทุกอำเภอและแขกผู้มีเกียรติร่วมงานเป็นจำนวนมาก มีการแสดงของสมาชิกเหล่ากาชาดจากอำเภอต่างๆการร้องเพลงจากเด็กหญิงชนิการมงคลรัตน์นักเรียนโรงเรียนสริดิเดชที่ชนะเลิศการประกวด อี พี Open House สองพันสิบเอ็ด และการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีการแสดงของกิ่งกาชาดอำเภอสอยดาวซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง สำหรับนายธีรเทพศรียพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและปริญญาโทรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยบูนาประเทศอินเดีย รับราชการมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สาม อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส และพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาตามลำดับ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ก่อนที่จะมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจนถึงปัจจุบันค่ะ